ที่นักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาปีนี้เนี่ยเราคิดว่าก็เป็นปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ เพราะว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเราคิดว่านักท่องเที่ยวจีนน่าจะเข้ามาประมาณ 4.8 ล้านคนนะครับ ก็เรียกว่า ทุกๆล้านคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือเราพูดถึงรายได้ประมาณ 50,000 ล้านบาท นะครับ เพราะฉะนั้น 4.8 ล้านคนหรือประมาณ 5 ล้านคนเนี่ยก็เรียกว่ารายได้ก็เป็นหลัก แสนล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนอย่างมากในการที่จะช่วยให้เศรษฐกิจเราเนี่ย ยังเติบโตได้ระดับ 3% กว่า ในภาวะที่การส่งออกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในปีนี้ครับ ทีนี้เนี่ยในภาพรวมเราอยากจะให้ นิยามเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านหรือว่า transition 5 ด้านนะครับ 5 ด้านที่เราพูดถึงเนี่ยด้านแรกก็คือว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือการเปลี่ยนผ่านจากโลกที่เศรษฐกิจโลกที่ขยายตัวเป็นภาวะที่เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือ recession นะครับเปลี่ยนผ่านด้านที่ 3 ก็คือเปลี่ยนผ่านเรื่องของแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจไทยจากส่งออกมาเป็นท่องเที่ยว ด้านที่ 4 ก็คือการ transition จาก ภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำมายาวนานเนี่ยเป็นภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านที่ 5 ก็คือภาวะที่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคที่ต้นทุนสูงนะครับเป็นเรียกว่าเป็น baseline case นะครับ เพราะฉะนั้นใน 5 ด้านเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะชัดเจนในทุกๆด้าน นะครับอย่างเรื่องต้นทุนหรือว่าเรื่องดอกเบี้ยอันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นความเสี่ยง แต่ว่าแม้ว่าในมิติที่พูดถึงเรื่องของสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ย การเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงเช่นกัน เพราะว่าหลาย ๆ ธุรกิจที่อาจจะ เป็นธุรกิจที่อาจจะไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย คือขั้นแรกก่อนก็คือต้องปรับตัว และก็ในการปรับตัวเนี่ยก็คือจะมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่ธุรกิจจะต้อง ลงทุนกับตรงนี้เพื่ออยู่รอดนะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือว่าการปรับตัวตรงนี้มันก็จะนำมาซึ่งโอกาส เปิดประตูใหม่นะครับ ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะขยายธุรกิจนะครับ หรือว่ากลับไปแข่งขันในเวทีโลก เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าใครปรับตัวเร็ว หรือว่าใครตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ดีกว่า คือดังนั้นในปีนี้เราบอกว่า 5 transition ตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนผ่าน 5 ด้านเนี่ย เป็น transition risk แน่นอนนะครับ แต่ว่าในอีกประตูหนึ่งก็คือว่ามันก็เป็นสิ่งที่เปิดโอกาส ให้ทุกคนลงสนามแข่งขันพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าใครวิ่งได้เร็วกว่า ก็จะเป็นคนที่สามารถจะ capture market ได้ในข้างหน้านะครับ